นินิว-ฝน เพื่อนรักนักช็อตฟีลกับเรื่องราวความรักสุดอึ้งหลุดปากเผย ดาราท่านหนึ่งเสพติดการง้อหลังโดนตบ ส่วนความรักของตัวเองเจอหนุ่มเกาหลีชอบดูดนิ้วตีนรีบไปซื้ออุปกรณ์ทำเล็บ แต่ชักช้าไม่ทันใจโดยผู้ชายบล็อก ในรายการโดนเทเซ่มาที่แพท เมื่อถามว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง ปรัชนี ฝน ครีเอทีฟตัวแม่ผู้อยู่เบื้องหลังรายการดังในโลกออนไลน์ ตอบว่าแต่งงานแล้วค่ะ คบกัน ห้า ปีแต่งงาน สี่ ปีแล้ว เป็นชาวต่างชาติ เจอที่ข้าวสาร ก่อนหน้านี้เราก็คบคนไทย แต่พอทำงานก็ได้เดทกับฝรั่งเพื่อนเราก็คบแต่ฝรั่งหมดเลย เราก็เลยลอง turn ไปบ้างเรื่องลูกคงไม่มีแล้ว เข้าสู่ภาวะมีลูกยากและอายุเยอะแล้ว ตอนแรกสามีก็อยากมีแต่ตอนนี้ไม่แล้ว ก่อนหน้าเจอสามีก็เคยคบมาประมาณ สองถึงสาม คนแต่ละคนคบนาน สาเหตุที่เลิกส่วนใหญ่เขาไปมีคนอื่น นอกใจใดๆ เคยโดนผู้ชายตบตอนนั้นสถานะระหว่างกันยังไม่ชัดเจน เพราะเขาก็มีคนคุยหลายคน ส่วนเราก็คนกวนทีนคนหนึ่งก็มานั่งคิดว่าที่เราโดนก็อาจจะสมควรแล้วไหม แต่พอเราโดนตบอ่ะ เราก็ไม่ได้ทนไงความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออก ก็คิดในใจตอนนั้นเลยว่าไม่เอาแล้วนี่ขนาดครั้งแรกนะ มันต้องมีอีกแน่ๆ ฝน เล่าต่อว่าเคยไปคุยกับคนในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง ที่เคยมีความรุนแรงเกิดขึ้น เขาเสพติดการโดนง้อหลังโดนตบเขาบอกว่าตอนที่มันง้อกันมันดีเหลือเกิน จึงไม่เลิก และยอมโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ด้านนินิวเพชรด่านแก้ว ตอบว่าไม่มีใครเอาหนูหรอกค่ะโสดค่ะ ตอนนี้ชีวิตมันลงตัวแล้วทำงานมีหน้าที่เสร็จงานก็ไปเจอเพื่อนบ้างก็ไม่รู้จะแทรกแฟนเข้ามาตรงไหน คนคุยคุยก็พอมีคุยนานสุดก็ยาม แม่ค้าและพนักงานเซเว่น สเปคหนูผู้ชายเกาหลีเคยไปเกาหลีมาแล้วเขาถามไซส์เท้าหนูก็งงก็ถามกลับไปว่าเธอถามทำไม เขาตอบว่าชอบดูดนิ้วตีนเราก็เข้าเซเว่นเลยซื้ออุปกรณ์ทำเล็บ ทาเล็บแต่กระบวนการมันคงนานไปเขาก็บล็อกไปเลย ติดตามรายการโดนเทเซ่มาที่แพททุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแพลตฟอร์มออนไลน์